ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมนะครับ DIAMOND กับเกม Unturned นะฮะ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ โอ้ย ตื่นเต้นนะฮะ ก็ <laughs> เป็น Early Preview นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ให้ให้ได้ ให้คนที่มีโค้ดเนี่ยได้เข้ามาทดสอบก่อนนะฮะสำหรับเวอร์ชัน เวอร์ชันนี้นะครับ สามจุดศูนย์จุดสอง เนี่ย ก็ตอนนี้เพิ่งอัปเดตเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เพิ่งเอาเข้าเซิร์ฟจริงๆประมาณวันศุกร์วันศุกร์หรือวันเสาร์นี่แหละนะฮะสำหรับเวอร์ชันที่เปิดให้เล่นนะครับ เป็นเวอร์ชันแบบ Official เนี่ยก็น่าจะเปิดให้เล่นเร็วนี้นะครับ ไม่นานแน่นอนนะฮะ รอสักพัก นะครับ มาดูกันในส่วนต่างๆกันบ้างเลยดีกว่านะฮะ Editor ครับ เป็นโหมดสร้างเมือง สามารถเล่น map แบบที่เราสร้างเองได้แล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเล่น map ตามที่ เขาสร้างมาให้นะฮะ ก็ดีขึ้นมากเลยนะครับ Config นะฮะ มี Control Graphic แล้วก็ Option นะครับ อ่า Option ตอนนี้มีแค่ Music กับ Physics นะครับ Music นี่ก็เปิดปิดเสียงเพลงนะฮะ ส่วน Physics นี่ก็ เปลี่ยนตัวละครเป็นแบบ อะไรนะ ที่มัน ดิ้นได้แบบใน ในอันนั้นอะ ในใน Garry's Mod นะฮะ กราฟิกนะครับ ก็เลือกขนาดจอครับ ตั้งค่านู่นนี่นั่น ก็ปกตินะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่ว่าจะเปลี่ยนให้มันเป็นแบบตั้งค่าได้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็ สังเกตว่ามันจะค่อนข้างที่จะ ละเอียด เอ้ย มันไม่ละเอียดดิ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ง่ายนะฮะ Control ฮะ ก็ดีขึ้นนะครับ สามารถเซตปุ่มได้ สามารถ ดูได้ว่าปุ่มไหนกดทำอะไรได้นะครับ Survival นะฮะ เป็นโหมดสร้างตัวละครนะครับ นี่ครับ สามารถเลือกตัวละครที่เราจะเล่นได้นะฮะ Appearance นะฮะ เป็น เลือกใบหน้า เลือกทรงผม เลือกหนวด แล้วก็ สีผิวนะฮะ ซึ่งก็ยังทำอะไรไม่ได้มากนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยดีกว่า เพราะว่ามันเปลี่ยนได้แค่นิดเดียวนะครับ Group นะฮะ ก็เหมือนเวอร์ชันสองนะฮะ เพราะว่าสามารถเลือกกรุ๊ปเหมือนเดิมได้นะครับ สำหรับใครที่อยากเห็นชื่อเพื่อนเวลาเล่นด้วยกันเนี่ยก็เอาเพื่อนมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะ Clothing นะฮะ ยังไม่มีอะไรให้ทำนะครับ ก็ว่างเปล่าไว้เฉยๆนะครับ มาดูตรงส่วนของ Play กันบ้างนะครับ Connect นะครับ เหมือนเดิมครับ Server Server อันนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่นะฮะ เป็น แบบ อ่า รู้สึกว่า Unturned สามจุดศูนย์ เนี่ยจะรองรับ Server Steam นะฮะ ไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้ไออะไรนะ ไม่ต้องเป็นต้องใช้ Hamachi แล้วมั้ง น่าจะนะครับ เพราะว่าสามารถแลนผ่านเซิร์ฟเวอร์ Steam ได้เลยนะฮะ ก็ดีขึ้นมากนะครับ Single Player ครับ เหมือนเดิมเลยฮะ ก็ ก็ single player นะฮะ เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า โอเคครับ สังเกตนะครับว่าภายในเกมนี้ระบบในเกมนี้สวยงามมากครับ กราฟิกนี้สุดยอด แสงเงาเอย ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะฮะ สภาพแวดล้อมก็ด้วยนะครับ interface ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ สังเกตช่องด้านล่าง นะฮะโอ้ใครเขาทัก ตอนนี้ เราดูทาง ส่วนของ สถานที่ดีกว่า สุดยอดครับ เปลี่ยนใหม่เยอะมาก แล้วเฮียอะไรเนี่ย <laughs> โอ้เพิ่งรู้ว่าเขา ชอบกันนี่ครับ เป็นส่วนเป็นต้นแบบของเอ่อการรักโลกนะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดต้นไม้นะครับ อยู่ให้กลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ ให้ให้ธรรมชาติได้รู้จักเรา ให้เราได้รู้จักธรรมชาตินะครับ เอ่อเพื่อออกซิเจนที่สดใสนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าชั้นสองเนี่ยเป็นเตียงที่ชิด ชิดติดเลยนะฮะ เวลานอนนี่สบายครับ ออกซิเจนนะฮะ แต่ตอนกลางคืนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอ้ สวยงามครับ สภาพแวดล้อมสวย อ้าว ลงมาชั้นล่างได้ไงวะเนี่ย ก็ รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้ยังไม่มีซอมบี้นะฮะ ขาดตัวละครหลักของเกมไปนะฮะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ดูก่อน อ่า ตรงนี้นะครับ เป็น เป็นช่องเก็บของแบบใหม่เลย ก็คือช่องแบบลากเอานะฮะ มันเป็นลากแบบ ถ้าคุณเคยเล่น DayZ ก็จะรู้กันนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น DayZ เนี่ย คงคล้ายๆอารมณ์เกมออนไลน์นะครับ ลากไอเทม ใส่เฉยๆนะฮะ แล้วก็ แอนิเมชันการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ นี่ก็ดู ไหลลื่นขึ้นนะครับ และไอตัวนี้นะฮะ สังเกตนะครับ ตัวอาหาร สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผมกินไปปุ๊บ หายเลยครับ ไม่ต้องรอให้มันโหลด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 นะฮะ ล่องหนไปเลยนะครับ สุดยอดมากครับ อ่า ต่อไป เราต้องทำอะไรต่อ ทางด้านของ อ่า ช่องอันเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันใช้งานยังไงนะ ก็รู้สึกว่ามันใช้ยากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เราหยวนๆไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่น Preview นะครับ ได้เข้ามาทดสอบนี่ก็สุดยอดแล้วฮะ ช่างมัน อ่า ตอนนี้ในเกมนี้ไม่มีอะไรให้ทำเลยครับ เพราะฉะนั้น อย่าคิดจะทด อย่าคิดจะเข้ามาทดลองเกมเลยฮะ เข้ามาแล้วจะเบื่อซะเปล่า เล่น เอ่อ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตอนนี้นะครับ ยัง perfect กว่า สามจุดศูนย์ ในตอนนี้เลยนะฮะ ก็ ต้องให้เวลา ผู้พัฒนาเขาหน่อยนะครับ ให้ ได้ทำทดลองสิ่งต่างๆ ให้อัปเดตเกมไปก่อนนะฮะ สังเกตว่าเกมนี้สวยงามขึ้นเยอะมากครับ ถนนและดูเป็นแบบ เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะฮะ ต้นไม้ก็มีหลายแบบขึ้นนะฮะ และดูเป็นเมืองขึ้นนะครับ ก็ถ้าเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ แบบเต็ม ออกมาเมื่อไหร่นะฮะ รับรองว่าสนุกกันแน่นอนนะครับ อืม เดี๋ยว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  นี่นะฮะ สามารถยิงปืนได้นะฮะ รู้สึกว่าเสียงปืนเปลี่ยนด้วยมั้ง เนี่ย มันจะเปลี่ยนเสียงปืนด้วยนะฮะ สุดยอดมากครับ เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ หรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเสียงปืนมันดูสวยขึ้น แล้วก็ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีระบบที่ให้แต่งปืนนะฮะ มีแค่กดดูปืนเฉยๆนะครับ เป็น <laughs> แล้วเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนแม็กนี่สามารถยัดแม็กไปได้ทั้งๆที่เราไม่มีแม็กนะฮะ แต่เท่าที่สังเกตดูนะครับ ก็จะ เอ่อ เขาเนี่ยจะเก็บ รายละเอียดทางด้านแอนิเมชันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะฮะ ปืนเนี่ย ถ้าแต่งได้รับรองว่าเจ๋งแน่นอนนะฮะ หลังจากที่สังเกตมานะครับ ก็ ขอสรุปเลยละกันว่าเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ เนี่ย เป็นเวอร์ชันที่ทำออกมาใหม่เลยนะฮะ ไม่ได้เอาตัวเก่ามาอัปเดตแต่อย่างใด นะครับ เพราะว่าไอเทมเก่าๆนี้หายหมดเลย และระบบก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเหลืออันเดิมไว้เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่า ก็เป็นเวอร์ชั่นที่น่าติดตามเลยนะครับ รับรองว่าถ้าออกมาแบบเวอร์ชั่นเต็มตัวเนี่ยสนุกกันแน่นอนนะฮะ รายละเอียดเยอะมากนะครับ เราดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ขอติดเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ โอ้แล้วเขาทักมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะฮะ ก็ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอ ขอลาแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับ part ที่สี่นะฮะ ก็เดี๋ยว เอาเป็นอัด สองจุดศูนย์ เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับใน Unturned part ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ